ต้องเข้าไปสู่เมรุด้วยกันทุก เวลาเราตายเราได้อะไรไปด้วยกระดูกของตัวเองก็ยังเอาไปด้วยไม่ได้ ไม่ต้องคิดถึงยศถาบรรดาศักดิ์ลาภยศสรรเสริญ เยินยอทั้งหลายทั้งปวงทิ้งไว้หมดในโลก เมื่ออยู่ในโลกเหมือนกับตัวหนังตัวละคร ออกมาเต้นแรงเต้นกาข้าเป็น เสนาข้าเป็นอำมาตย์ข้าเป็น นักปราชญ์บัณฑิตข้าเป็นชาวไร่ชาวนา พอที่สุดพอจบการเล่นแล้วก็เก็บเข้าฉากเงียบไปต่างคนต่างไปนี่ก็เหมือนกันนั่น พวกเราเนี่ยหลวงพ่ออินแสดงเป็นหัวหน้าพระ พวกพระเป็นบริวารนั่งอยู่ด้วยนั่งฟังศรัทธาญาติโยมก็นั่งอยู่นี่ไปบิณฑบาตกับชาวบ้าน โดนแล้วแต่เป็นตัวละครทั้งนั้น ผลที่สุดพอจบแล้วกันเนี่ยหลวงพ่ออินก็จะต้องถอดผ้าจีวรออกหมดเดินไปกับพวกเราท่านทั้งหลายเสมอภาคกันคือความตาย พอถึงคราวตายมาแล้ว ตายด้วยการเผาไฟทิ้งทั้งหมดพวกเราทุกคนที่นั่งอยู่นี่ ต้องเข้าไปสู่เมรุด้วยกันทุก